สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้ว คลิปนี้เช่นเคยค่ะ คุณครูก็มีความรู้มาฝากเด็กๆนะคะ จะเป็นอะไรนั้น เราเข้าไปเรียนรู้กันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เด็กๆมาช่วยกันทายก่อนสิว่าเสียงต่อไปนี้นะเป็นเสียงร้องของสัตว์อะไร พร้อมแล้วใช่ไหมลูก ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ เจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยก เป็นเสียงร้องของอะไรคะลูก เก่งมากเลยค่ะ ลิง แปรนแปรน แปรนแปรน เป็นเสียงร้องของอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ช้าง คำว่าลิง และคำว่าช้าง เป็นคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตรากง มาตรากงหรือแม่กง คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้น มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น และสระเสียงยาว คำในมาตรากงที่ประสมสระเสียงสั้น เช่น ลิง กุ้ง ถุง ถัง ตึงตัง ส่วนคำในมาตรากงที่ประสมสระเสียงยาว เช่น ช้าง ข้าง เสียง ยูง ยุงก็คือนกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกกันว่านกยูงนั่นเอง ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาฝึกอ่านสะกดคำมาตรากงกันเลยนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกสะกดคำกันเลยค่ะ คุณครูจะสะกดคำนำนะคะ แล้วเด็กๆก็สะกดตามคุณครูเลย เด็กๆสังเกตภาพไหมคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพธงนะคะ ธง ธงคำนี้สะกดว่า ทอโองอธง อ่านว่าธง อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทอโองอธงนะคะ อ่านว่าธง คำต่อไปนะคะ จากรูปภาพเด็กๆว่ารูปภาพนี้คือรูปกวาง เก่งมากค่ะลูก สะกดว่า กวอางอกวาง อ่านว่ากวางนะคะลูก กวอางอกวาง อ่านว่ากวาง คำนี้นะคะ เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ คือกอไก่ ควบกล้ำกับวอแหวน เพราะฉะนั้นจึงต้องอ่านเสียงกอไก่และวอแหวนพร้อมๆกัน คำนี้จึงอ่านว่ากวางนั่นเองค่ะลูก คำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่าปริง ปริงสะกดว่า ปลออิงอปริง อ่านว่าปริง ปลออิงอปริง อ่านว่าปริง คำนี้นะคะ ก็เป็นคำควบกล้ำแท้เช่นกันนะคะ ปอปลาและลอลิงออกเสียงกล้ำกันออกเสียงพร้อมกันนะคะ คำต่อไปคำนี้อ่านว่าน้อง น้องสะกดว่านอองอนองไม้โทน้อง อ่านว่าน้องนะคะลูก นอองอนองไม้โทน้อง อ่านว่าน้อง คำต่อไปเลยนะคะ คำนี้อ่านว่ากลิ้ง กลิ้งนะคะ สะกดว่ากลออิงอกริงไม้โทกลิ้ง กลออิงอกริงไม้โทกลิ้งนะคะ กลิ้งคำนี้ก็เป็นคำควบกล้ำแท้อีกเช่นกัน ออกเสียงกอไก่และลอลิงพร้อมกันเก่งมากเลยค่ะลูก คำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่าเลี้ยง เลี้ยงสะกดได้ว่าลอเอียงอเลียงไม้โทเลี้ยงนะคะ อ่านว่าเลี้ยง อีกครั้งหนึ่งค่ะลูก ลอเอียงอเลียงไม้โทเลี้ยง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ฝึกสะกดคำแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านคำมาตรากงกันเลยนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านคำมาตรากงกันเลยค่ะ จากรูปภาพนะคะเด็กๆรูปนี้ คือถัง เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ถัง รูปต่อไปค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ รูปนี้คือรูปอะไร โอ่ง เด็กๆเก่งมากค่ะ โอ่ง รูปต่อไปล่ะคะ เก่งที่สุดเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เตียง รูปนี้คือเตียงนะคะ รูปต่อไป เป็นรูปรังอะไรคะ รังผึ้ง เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ รังผึ้งค่ะ รูปต่อไปเลยค่ะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ถ้ามีอะไรไปสัมผัสตัวแล้ว เขาจะพองตัว สัตว์ชนิดนี้คือ อึ่งอ่างนั่นเอง เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ อึ่งอ่าง เก่งมากค่ะลูก ผลไม้ชนิดนี้คืออะไรคะ มังคุด เด็กๆเก่งที่สุดเลยค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ มังคุด เก่งมากเลยค่ะลูก จากรูปภาพนี้เด็กๆสังเกตว่ารูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรคะ กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง เด็กๆเก่งที่สุดเลยค่ะ แล้วรูปภาพนี้ล่ะคะ ทุ่งนา เก่งมากค่ะลูก ทุ่งนา นี่ เราจะเห็นได้หลังฝนตกนะคะ คืออะไรเอ่ย รุ้ง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ รุ้ง นี่ล่ะคะ กระดิ่ง กระดิ่ง เก่งที่สุดเลยค่ะ มะม่วง มะม่วง รูปนี้ล่ะคะ หนังสือ หนังสือ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะลูก ผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เราเรียกว่า ฝรั่ง ฝรั่ง เก่งมากค่ะลูก นี่ล่ะคะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรคะลูก กวาง กวาง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ นี่ล่ะคะ กุ้ง กุ้ง นี่ล่ะคะ รูปอะไรเอ่ยลูก ช้าง ช้างเก่งมากเลยค่ะ ฝึกสะกดคำกันแล้วนะคะ ฝึกอ่านคำแล้ว ต่อไปนะคะ เรามาฝึกอ่านประโยคที่มีคำในมาตรากงกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านประโยคที่มีคำมาตรากงกันเลยค่ะ เด็กๆดูประโยคที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆนะคะ จากรูปภาพนี้นะคะ คุณครูก็จะแต่งประโยคได้ว่า น้องชอบตีกลอง น้องชอบตีกลอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ นี่ล่ะคะ คืออะไร แตงโม คุณครูก็จะแต่งประโยคว่า แตงโมลูกนี้มีเนื้อสีแดงน่าอร่อย แตงโมลูกนี้มีเนื้อสีแดงน่าอร่อย มาดูประโยคต่อไปนะคะ ที่คุณครูแต่งมาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ จากรูปนี้เกิดอะไรขึ้นนะ คุณครูแต่งประโยคว่า เครื่องบินส่งเสียงดังอึกกระทึก เครื่องบินส่งเสียงดังอึกกระทึก รูปต่อไปเลยค่ะ รูปภาพนี้นะคะ คุณครูจะแต่งประโยคเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ คุณครูแต่งประโยคว่า เราต้องทิ้งขยะลงในถัง เราต้องทิ้งขยะลงในถัง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนกันมากเลยค่ะ คุณครูก็จะฝากนักเรียนนะคะ ไว้ทุกครั้งว่าให้ฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้อ่านออกและเขียนได้นะคะ ส่วนตัวอย่างประโยคที่คุณครูยกมาให้เด็กๆดูนะคะ หากเด็กๆไม่ชอบใจ เด็กๆสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนประโยคได้ เด็กๆอาจจะบอกคุณครูแต่งประโยคไม่เห็นดีเลย ผมไม่ชอบ หนูไม่ชอบ คุณครูอนุญาตให้เด็กๆลองเขียนและแต่งประโยคให้กับผู้ปกครองดูนะคะ ว่าเด็กๆสามารถทำได้ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็จะฝากกับเด็กๆไว้ว่าให้เด็กๆฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้เก่ง อ่านเก่งและเขียนเก่งนะคะ คลิปนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย